ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
ครับก็สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ สิบหก กุมภานะครับผมวันนี้หวยออกแล้ว วันนี้ก็จะไปหยอดน้ำกรดครับ อ่าวันนี้ก็ พาไปดูการหยอดน้ำกรดนะครับ ก็พาชมสวนยางด้วยนะครับ ก็มียางส่วนหนึ่งที่ที่กรีดอยู่แล้วครับผมก็ อากาศก็ ร้อนนะครับหน้าร้อนในช่วงนี้ใบก็ร่วงหมดแล้วนะ แต่ราคายางดีครับช่วงนี้ แต่เนี่ยเสียดายที่ยาง ออกน้อยหน่อยนะครับผม เดี๋ยว ถึงสวนเจอกันอีกทีครับ เดี๋ยวเจอกันที่สวนเลยครับผม ครับก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยก็ เดี๋ยวเรา ก็จะเตรียมหยอดนะครับก็ไม่ยากนะครับ ก็ในการส่วนผสมของผมใช้ก็จะเป็นน้ำกรดตรา ช้างคลู่นะครับ อันนี้ก็ ผสมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ ก็ใช้ไม่เยอะนะเพราะช่วงนี้ยางก็ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ แต่เรา ก็ยังกรีดอยู่นะฮะเพราะว่าราคายางค่อนข้างดีเลยนะถ้าใครมีสวนยางแล้วก็ ถือว่าเป็นช่วง โกบโกยในระยะสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะเพราะว่า ราคากำลังดีดขึ้นนะฮะ ก็เหมือนน้ำขึ้นให้รีบตักเนาะใคร มีช่วงนี้ก็ ถ้าถ้ายังได้กรีดอยู่ก็จะได้ ได้เงินบ้างนะครับผมนะ แต่ก็เสียดายระยางออกน้อยนะแต่แต่คุ้มค่านะครับเพราะว่าราคายางค่อนข้างดีนะ ครับแต่เรามาดูการหยอดเลยนะครับว่า เขาทำกันยังไงนะ ก็ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับก็เนี่ยครับเป็นน้ำกรดนะครับก็ นี่เป็นยางแล้วครับก็หยอดลงไปครับ ประมาณนี้ครับนิดเดียวครับแล้วก็ ส่วนไม้คนนี้ก็จะเป็นกิ่งยางนะฮะกิ่งยางที่ ที่หักลงมานะแล้วก็คนได้เลยครับนี่ครับ คนครับมันก็จะเป็นข้นๆนะฮะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมประมาณนี้นะฮะ ง่ายๆอย่างนี้นะครับผม ก็ ถ้าใคร กรีดใหม่ๆก็ ไม่ยากนะครับหยอดน้ำกรดง่ายๆครับ แต่ก็เยอะเนาะกว่าจะเสร็จ ไปดูต้นต่อไปกันเลยครับ ไปต้นต่อไปกันเลยครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นต้นที่ออกเยอะหน่อยนะถ้าออกเยอะก็จะประมาณนี้ครับมันก็จะมีน้ำยาง ทีละบางต้นก็ออก ครึ่งนะครับครึ่งกับ เขาเรียกกระโปะเนาะ ไม่รู้เขาเรียกยังไงแต่ผมผมเรียกกระโปะนะครับกระโปะยางนะ กะลาก็ได้ครับก็แล้วแต่เรียกครับผม ก็หยอดประมาณนี้ครับแล้วก็คนไปได้เลยครับ คนไปมันก็จะเป็นข้นๆนะฮะ เนี่ยถ้าถ้าเราผสมพอดีแล้วมันจะเป็นข้นๆเหนียวๆอย่างนี้นะ อ่าแล้ววิธีการวางยางให้ดีนะครับผม จะวางในแนวเดียวกันนะครับเพื่อที่ให้ยางครับ เกิดการอัดแล้วทำให้ยางเรา แน่นขึ้นนะครับผมอ่าถ้ายางยางเรามีน้ำหนักดีเลยนะฮะ เพราะว่าเขาจะทำการซ้อนกันไปเรื่อยๆนะบางคนออกนี่ ชั้นชั้นชั้นสูงสูงสูงขึ้นได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือในกรณีที่ต้นมันออกเยอะนะฮะ ก็ดีเลยนะต้นนี้ถือว่าออกเยอะเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะหยอด ต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเสร็จครับผม ไป โอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ ทำงานไวครับแป๊บเดียวเสร็จนะฮะ ก็สามไร่เนาะตรงนี้ ก็สิบกว่านาทีก็เสร็จแล้วนะครับก็ ไม่รู้ครับก็ทำงานไวครับก็เสร็จเร็วครับ ก็ประมาณนี้ครับหยอดน้ำกรดก็ไม่มีอะไรยากนะฮะ ก็ ถือว่าเป็นช่วงกอบโกยระยะสุดท้ายแล้วกัน <laughs> ครับผมวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับโก้ บ้านนอกนะครับผมสวัสดีครับก็ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมคิดว่าน่าจะ ยัง น่าจะไปหาปลาหรือเปล่า <laughs> รอดูติดตามนะครับผมฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม